พี่ยศมาถึงแล้ว อันนี้ออกก็ได้ไอ้เนี่ยเอาอันนี้ออก นี่ ข้างนี้
อยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวไม่ ตรงนี้มันหมาตายเหรอหมาใหญ่ไหม
หมาใหญ่
เหรอ
มันตายมันนอนตายมันชักลงแม่น้ำน่ะ
คิดว่า
จะ
น่าเป็นงู น่าเป็นงูกัดเนาะ
2 วันที่แล้วเนี่ยนะ
เพราะงูอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหม
มันมาเมื่อคืนไม่รู้ว่าตัวนี้กัดหรือเปล่าต้องใส่ต้องงูกัด
ต้องตัวนี้นะพออยู่แถวนี้เนาะ
ใช่
งูตัวผู้ไอ หมาตัวผู้ตัวเมียล่ะ
หมาตัวเมีย
อ๋อโดนกัดเลย
โดนกัด
ตายมาแล้วเนาะ
ตาย
แล้วไปฝัง
ฝังแล้ว
ฝังเรียบร้อย
ฝังแล้วกิ้งลงไปนี่เลย
อ๋อหมาตายกิ้งมาเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ตรงนี้เนี่ยเขาฝังตรงนั้นไงลงไปนู่นเลย ฝังงูนี่แหละ นั่นหลวงพี่ฝังเห็นตัวหมาอยู่ก็มีกลิ่นเลยนะ ขุดใหม่นะ เดี๋ยวถ่ายข้างล่างว่ามันใส่กางเกง
มีพิษ
พิษแหละ
ใช่ระบบประสาท
กองถนน
งูหายากด้วย
ถ่ายรูปไว้
โอ้ยเชื่องนี่มาจับได้เลย
โอ้อันนี้มันเป็น
ไม่เชื่องครับไม่เชื่องไม่เชื่อง
มันจะหมดไปประเทศไทยแล้วมั้ง
ใช่ครับก็เลยเก็บไว้นี่ที่บ้านหลายตัวอยู่
ตัวใหญ่เนี่ย
ใช่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มากสมบูรณ์มาก
2 วันนี้นะ
โอเคได้ยังครับนี่แค่นี้แค่นี้นะครับไม่ต้องไป เดี๋ยว
ไปละ
โอเค โอเคครับไปกินไปให้มัวแต่โชว์
จริงมันไม่ใช่
มันไม่ใช่งูเหลือมครับ โอ้ไม่ต้องกลัวแล้วครับ
เอ๊ะเป็นงูอะไรเป็นงูอะไร
งูสามเหลี่ยมครับงูสามเหลี่ยม
เขาเรียกงูอะไรงูสามเหลี่ยม
งูสามเหลี่ยมเป็นงูสัตว์มีพิษระบบประสาทครับ
สีอะไรบ้าง
สีดำสีดำสีดำเหลือง
สีดำเหลือง
ใช่ครับ
เป็นงูสามเหลี่ยม
ใช่ใช่ครับ
ดำเหลือง
ใช่ครับ
งูมีพิษเนาะ
ครับงูมีพิษครับ
ตัวใหญ่ไหมฮะ
ตัวใหญ่ครับสมบูรณ์มาก
ถือว่าตัวใหญ่จัดเลยอย่างนี้
ใช่ครับ แต่ตอนกลางวันไม่ค่อยหรอกครับเพราะว่าเป็นงูที่ออกหากิน
ทำไงอีกแล้วพออาจารย์มางูเข้าจะทำไง
งูมันนอนยาวนี่ นอนมาเนี่ยพอดีอาจารย์เดินมาออก
แล้วไง
มาตรงนี้
แล้วเข้า
เรียกพระมันก็เลื้อยมาเนี่ย
แล้วทำไงต่อทำท่าเลย
ดึงนี่ออกมาเลยเนี่ย จับออกมา ติด
ดึงมา
ติดล้อติดล้อติดล้อ
มันไม่ได้อยู่ในล้อ
มันอยู่ในล้อ
แล้วดึงมา อ๋อดึงมาอย่างนี้แล้วครอบ
มันก็ครอบ
แล้วจากนั้นก็รีบแจ้งสว่างให้มาช่วย
ขังมันไว้กลางคืน
ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แล้วก็เลยเช้ามาแจ้งสว่าง
แจ้งสว่าง
อะไร
2 ทุ่มกว่าหลวงพ่อลงมาข้างล่างเนี่ย มาพอดีจะมาเปิดไฟตรงเนี้ยตรงกล้องเนี่ย
ครับ
พอดีก็เห็นมันเอ๊ะมันคล้ายๆงูเหลือมหรือเปล่าไม่รู้ พอดีหลวงพ่อไปเปิดไฟมันเป็นสีเหลืองๆอ่ะ
กลางคืนแล้วนะ
หลวงพ่อ2 ทุ่มกว่า
2 ทุ่มกว่า
ก็เลยเรียกพระให้ไฟฉายมาพอดีกำมังมันอยู่ตรงนี้กระบะปูนอยู่ตรงนี้มันก็เลยเลื้อยเข้า
ก็เลยครอบเลย
มันเข้าไปข้างในนะ อยู่ข้างในก็เลยดึงกระบะออกมามันกระบะมันอยู่ใต้ถุนกุฏิ เลยดึงเข้ามา นั่นแหละ ก็ขังจับมันไว้เนี่ยเอาไปปล่อยให้
ลักษณะตรงนี้คือกุฏิใช่ไหมกุฏิของพ่อนะหน้ากุฏิเลยเนาะ
ข้างกุฏิเนี่ย
ครับครับ